I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่โรมาโน่เปิดเผยกลัดบัตรขอค่าตัวโกเน่จากหงแดงสามสิบห้าล้านยูโร ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับกูรูลูกหนังชื่อดังระบุว่าหงแดงลิเวอร์พูลได้นัดคุยกับโบรุเซียมึนเชนกลัดบัคเกี่ยวกับการย้ายทีมของมานูโกเน่กองการตัวรับจากฝรั่งเศสเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพแล้วโดยสิงห์หนุ่มโบรุเซียมึนเชนกลัดบัคแจ้งค่าตัวอยู่ที่ราวๆ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านยูโรลิเวอร์พูลความสนใจโกเน่ในวัย ยี่สิบสอง ปีสำหรับการเสริมทัพนักเตะในตำแหน่งแดนกลางเช่นเดียวกับเคเฟนตัวรามของนีดที่พวกเขาหวังที่จะดึงตัวมาร่วมทีมให้ได้ทั้งคู่ ลิเวอร์พูลนะครับได้รับทราบค่าตัวของมานูโกเน่จากการคุยกันไปในสัปดาห์นี้โรมาโน่เผยกองกลางชาวฝรั่งเศสมีค่าตัวราวๆ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านปอนด์โดยกลัดบัคเตรียมปล่อยเขาออกจากทีมถ้าหากได้ค่าตัวระดับนั้นลิเวอร์พูลกำลังพยายามปิดดีลแม็กอลิสเตอร์ให้ได้ก่อนจากนั้นก็เป็นมานูโกเน่ต่อในลิสต์ต่อไปสำหรับโกเน่เป็นดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสชุดยูยี่สิบเอ็ดปีจากตูลูสย้ายมาอยู่กับกลัดบัคเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยลงเล่นกับทีมสิงห์หนุ่มไป หกสิบ นัดทำได้สี่ลูกด้วยกัน อาเรียนยันเองนะครับใกล้บรรลุข้อตกลงเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับหงส์แดงอาเรียนนายประตูมือเก่าชาวสเปนนะครับยืนยันว่าเขากำลังบรรลุข้อตกลงในการเซ็นสัญญาใหม่กับลิเวอร์พูลออกไป หลังสโมสรยังเห็นคุณค่าในประสบการณ์ของเขาอยู่อาเรียนในวัย สามสิบหก ปีย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันสิบเก้า และหมดสัญญากับเวสต์แฮมยูไนเต็ด และมีส่วนสำคัญการนำทีมหงส์แดงคว้าแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพในอีกไม่ถึงสิบวันต่อมาอาเรียนนะครับยังอยู่ในชุดที่ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษสโมสรโลกและลงตัวจริงในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์นัดที่ลิเวอร์พูลชนะแมนซิตี้เมื่อต้นฤดูกาลที่ผ่านมาอีกด้วยอย่างไรก็ตามการขึ้นมาของเควินเคเลเฮอร์ทำให้อาเรียนลดบทบาทตัวเองไปเป็นมือสามของทีมที่คอยใช้ประสบการณ์ช่วยเหลือทั้งเคเลเฮอร์รวมถึงอาริสันเบเกอร์ด้วยดีมาตลอดซึ่งเจ้าตัวก็มีความสุขกับบทบาทดังกล่าวในช่วงปลายอาชีพการค้าแข้งซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ดูเองยังเห็นคุณค่าและเสนอสัญญาฉบับใหม่และเขาเองก็ตอบรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนใกล้มากๆแล้วอาเรียนที่เฝ้าเสารวม ยี่สิบหก นัดให้กับลิเวอร์พูลถึงณตอนนี้กล่าวกับเดอะแอตแลนติกเรื่องสัญญาฉบับใหม่ผมรู้สถานการณ์และบทบาทของผมดีทุกคนย่อมอยากจะลงเล่นอยากมีเวลาในสนามแต่คุณก็ต้องการทีมที่มีขนาดใหญ่และทุกคนที่พร้อมทุ่มเทในการฝึกซ้อมเพื่อช่วยเหลือทีม เจเคขอบคุณเฟอร์มิโนกับสิ่งที่ทุ่มเทให้กับหงส์แดงตลอดไปเจอร์เก้นคล็อปนะครับเจ้านายใหญ่ของลิเวอร์พูลจะขอขอบคุณโรเบโตเฟอร์มิโนตลอดไปสำหรับอิทธิพลที่นักเตะชาวบราซิลมีให้กับทีมหงส์แดงในยุคของเขาหลังจาก แปด ปีอันรุ่งโรจน์เฟอร์มิโนอำลาถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงสมัยนี้ในฐานะตำนาน หลังจากคว้าถ้วยเมเจอร์ หก ใบกับสโมสรลิเวอร์พูลและลงสนามมากถึง สามร้อยห้าสิบห้า เกมมากกว่านักเตะคนใดในช่วงเวลาของเจอร์เก้นคล็อป ประตูในเกมที่ สามร้อยหกสิบสอง ของเฟอร์มิโนซึ่งเป็นเกมสุดท้ายของเขากับลิเวอร์พูลในเกมที่เสมอกับเซาท์แฮมป์ตัน สี่สี่ เมื่อค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทำให้เฟอร์มิโนติดอันดับ สิบหก ดาวยิงตลอดกาลของสโมสรลิเวอร์พูลกับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ประตูในระหว่างการทำสารคดี original ของสโมสรลิเวอร์พูลชื่อบ๊อบบี้ เจอร์เก้นคล็อปถูกขอให้สรุปมรดกที่เฟอร์มิโนที่แอนฟิลด์และกล่าวว่าเขาเป็นส่วนสำคัญของทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่นี่ในยุคของผมผมคิดว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ได้เป็นตัวจริงมากที่สุดแม้ว่าในช่วงหลังเขาจะไม่ได้ลงตัวจริงบ่อยนักก็ตามมันเป็นเรื่องที่ผมจินตนาการไม่ออกมานานมากว่าเกมของเราจะเป็นยังไงถ้าหากไม่มีเขาดังนั้นเราต้องหาทางในตอนที่เขาไม่พร้อมและเราต้องผ่านช่วงเวลาเหล่านี้เช่นซาดิโอ มาเน่ในปีที่แล้วทำได้เยี่ยมเป็นพิเศษทำเรื่องนี้ได้จริงๆแต่ใช่แล้วในฐานะคนคนหนึ่งในฐานะคนธรรมดาในฐานะนักเตะเราทุกคนจะคิดถึงเขาแต่ยังไงก็ตามผมคิดว่ามันเป็นทางที่ถูกต้องในแง่ของการแยกทางด้วยความเคารพน้ำตาคลอเบ้าและด้วยความรู้ว่าเราจะคิดถึงกันและกันอย่างแน่นอนเพราะว่ามันจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันแต่เราก็เป็นคนทำงานในวงการฟุตบอลอาชีพเราต้องแยกทางกันเป็นบางครั้งบางคราวมันเป็นเรื่องปกติซึ่งแน่นอนว่าเราจะยังคงเป็นเพื่อนกันตลอดไปผมจะขอขอบคุณทุกอย่างที่เขาทำเพื่อเราและเขาก็ยังอยู่ในฐานะหนึ่งในตำนานของลิเวอร์พูลคุณจะต้องการอะไรมากกว่านี้ในชีวิตของนักฟุตบอลอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ มานูโคเน่ เกเฟนตูรามถ้าตามข่าวที่กำลังเชื่อมโยงกันตอนนี้ทั้งสามคนกับลิเวอร์พูลถ้าสโมสรลิเวอร์พูลสามารถที่จะคว้าตัวพวกเขาทั้งหมดมาร่วมทีมได้ในช่วงซัมเมอร์นี้แน่นอนฤดูกาลหน้าจะต้องเปลี่ยนไปทั้งหมดโดยเฉพาะในตำแหน่งกองกลางแผงมิดฟิลด์ที่มีปัญหามาโดยตลอดในฤดูกาลที่เพิ่งจบลงไปนั้นแม้จะดีขึ้นในสิบเกมสุดท้ายเนื่องจากเจอร์เก้นคล็อปต้องการแก้ไขระบบการเล่นและดันเทนต์อเล็กซานเดอร์โนในตำแหน่งมิดฟิลด์ฉะนั้นมันก็เป็นการบ่งบอกถึงวิธีแก้ไขปัญหาระยะสั้นเจอร์เก้นคล็อปเองก็ไม่ได้ปักใจที่จะเอาเทนต์อเล็กซานเดอร์โนขึ้นมาเล่นแบบเต็มตัวเขาบอกว่ามันจะขึ้นอยู่กับมิดฟิลด์หน้าใหม่ที่จะย้ายเข้ามาในช่วงซัมเมอร์แต่ถ้าเป็นไปตามข่าวณตอนนี้แม็กอลิสเตอร์โคเนตูรามและบวกกับสามประสานในแดนหน้าขึ้นรุ่นใหม่อย่างลูดิอาร์ตโคดิกโปและดาวินนูเนสเข้าไปแล้วด้วยแล้วก็มันก็น่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับลิเวอร์พูลยุคใหม่ที่กำลังจะกำเนิดขึ้นในอีกภายหลังภายใต้ผู้จัดการทีมคนเดิมอย่างเจอร์เก้นคล็อป แม็กอลิสเตอร์ยังนิ่งแม้ลือย้ายทีมหนักอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กองกลางตัวเก่งของไบรตันยืนยันว่าตัวเองยังใจเย็นกับสถานการณ์เรื่องการย้ายทีมแม้ว่าสื่อจะหวงข่าวอย่างหนักในช่วงหลายวันที่ผ่านมาแข้งดีกรีทีมชาติอาร์เจนตินาตกเป็นข่าวว่าเตรียมย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลโดยในรายงานเปิดเผยว่าฝั่งหงส์แดงจัดการเรื่องย้ายทีมให้เรียบร้อยภายในสัปดาห์หน้าแต่ตัวนักเตะยืนยันว่ายังสงบใจกับกระแสข่าวที่มีออกมา ผมยังใจเย็นมากๆเพราะผมมีโอกาสที่ได้อยู่กับสโมสรอย่างไบรตันที่ทำงานร่วมกันมาโดยตลอดผมสนุกกับมันจริงๆแม็กอลิสเตอร์กล่าวกับอินโฟแบร์ ถ้าผมไม่ย้ายทีมผมก็ยังมีความสุขมากที่นั่นแต่ผมรู้ว่ามีความเป็นไปได้ที่จะย้ายและหากมีข้อเสนอที่ดีสำหรับสโมสรและสำหรับตัวผมเองเราจะประเมินมันผมไม่สงสัยเลยว่าพรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่ดีที่สุดที่จะลงเล่นและนั่นคือเหตุผลที่ผมตระหนักดีว่าผมอยากให้สโมสรต่อไปอยู่ในพรีเมียร์ลีกผมสนุกกับการลงเล่นที่นี่จริงๆเป้าหมายคือการพัฒนาต่อไปในฐานะผู้เล่นเพื่อคว้าแชมป์มากมายผมคิดว่านี่คือเป้าหมายระยะสั้นของผมและจะเป็นตลอดไปเพราะผมเป็นคนเดิมอยู่เสมอและผมก็อยากจะดีขึ้นกว่าเมื่อวาน ดังนั้นผมจะโฟกัสกับสิ่งนั้นให้มากผมจะไม่บ่นอะไรผมอายุ ยี่สิบสี่ ปีเองผมเป็นแชมป์โลกผมเล่นอยู่ในหนึ่งลีกที่ดีที่สุดในโลกและผมก็รู้ว่าอาชีพของผมกำลังเติบโตแต่ผมก็ยังยืนหยัดอยู่บนพื้นฐานและผมต้องการพัฒนาจริงๆเป็นคนที่ดีขึ้นและเป็นนักเตะที่ดีขึ้นในทุกวันเราจะได้เห็นกันว่าอนาคตจะเป็นยังไง นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่สามมิถุนายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart, glue me together.